วันคุมกำเนิดโลก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอนามัย สวท ไบเออร์ไทย จับมือสร้างพลังความรู้สู่อนาคตคนรุ่นใหม่ สำนักอนามัยการเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวท และบริษัทไบเออร์ไทยจำกัด ร่วมรณรงค์เนื่องในวันคุมกำเนิดโลก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ WorldContraceptionDay สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กันยายนของทุกปี ภายใต้แนวคิด Empowering Choice One Decision at a Time สร้างพลังความรู้สู่อนาคตคนรุ่นใหม่ ขับเคลื่อนสร้างองค์ความรู้ เรื่องการคุมกำเนิดที่ถูกต้อง เพื่อให้คนรุ่นใหม่ตัดสินใจ และสามารถกำหนดอนาคตของตัวเองได้อย่างมีคุณภาพ ลดภาวะการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติสำหรับกิจกรรมวันคุมกำเนิดโลก ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แคมเปญ Empowering Choice One Decision at a Time มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้แก่ การเสวนา Empowering Choice One Decision at a Time จากสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จัดทำข้อมูล อินโฟกราฟิก เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการคุมกำเนิดที่ถูกต้องผ่าน Facebook Page คลับนี้ Lady คุม และโซเชียลมีเดียของสมาคม วางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย จัดทำคู่มือรอบรู้เรื่องยาเม็ด ฮอร์โมน รวมภายใน สาม นาที สำหรับเภสัชกร มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เภสัชกรมีข้อมูลที่ถูกต้อง เพื่อเป็นคู่มือสำหรับการให้คำปรึกษา และแนะนำการใช้ยาฮอร์โมนคุมกำเนิด เพื่อให้มีความปลอดภัย และประสิทธิภาพสูงสุดต่อผู้มารับบริการ ณ ร้านขายยานอกจากนี้สำนักอนามัยการเจริญพันธุ์และไบเออร์ไทย ยังจัดกิจกรรมให้ความรู้และคำปรึกษาโครงการ Young Love รักเป็นปลอดภัยในระดับมหาวิทยาลัย และโรงงานอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มขึ้นทุกปี สำหรับปีนี้มีแผนจัดกิจกรรมทั้งสิ้น ห้า ครั้ง คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกว่า สามพัน คน วัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เรื่องการคุมกำเนิดที่เหมาะสมในกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน ลดการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ นอกจากนี้ยังจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องเทคโนโลยีการวางแผนครอบครัว และการดูแลสุขภาพอนามัยสตรี ให้กับบุคลากรสาธารณสุข รวม หก ครั้งในปีนี้ มีบุคลากรเข้าร่วมกว่า เจ็ดร้อย คนค่ะ
ค่ะก็สำหรับบริษัทไบเออร์ไทยนะคะเราร่วมกับ สำนักอนามัยการเจริญพันธุ์แล้วก็สวทนะคะเพื่อให้รณรงค์ให้กับให้มีทางเยาวชนเนี่ยตระหนักถึงความรู้นะคะโดยผ่านกิจกรรมวันคุมกำเนิดโลกนะคะโดยที่เราเน้นความสำคัญเกี่ยวกับ ให้ ความรู้จักว่าความคุมกำเนิดมีความสำคัญอย่างไรนะคะวิธีการคุมกำเนิดเป็นอย่างไรแล้วก็ประสิทธิภาพความคุมกำเนิดเพื่อให้เยาวชนได้รับข้อมูลที่เพียงพอแล้วก็สามารถเลือกสำหรับอนาคตของตัวเองได้ค่ะ
สำหรับการจัดงานในวันนี้แล้วนอกเหนือจากนี้ทางไบเออร์เองจะมีการจัดแคมเปญพิเศษอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะสำหรับทางเรานะคะมีแคมเปญที่ เน้นสำหรับปีนี้เนี่ยในแง่ของงานวันคุมกำเนิดโลกนี่ก็คือว่าเราเนี่ยจะมีการจัดการให้ความรู้นะคะโดยผ่านสื่อออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มเยาวชนของเรานะคะโดยที่ยกตัวอย่างกับสื่อออนไลน์ที่เราทำก็อย่างเช่นวันนี้นะคะที่มีการจัดเสวนาเสวนานะคะมีการถามตอบจากผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนะคะแล้วก็นอกจากนี้เรายังสนับสนุนคอนเทนต์ในรูปของวิดีโออินโฟกราฟิกนะคะให้กับทางกรมอนามัยโดยผ่านทางเพจขับนี้ Lady คุมนะคะซึ่งมีทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok นะคะแล้วก็เพจของสวทเองด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนี้สำหรับเมื่อกี้ที่พูดถึงนะคะว่าเป็นจะทำคู่มือรอบรู้เกี่ยวกับยาคุมกำเนิดฮอร์โมนชนิดรวมนะคะสามนาทีก็คือ three minute counseling แล้วก็เราจะให้กับเภสัชกรที่ร้านยาค่ะเพื่อเป็นแนวทางการให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษานะคะในแง่ของยาคุมกำเนิดชนิดรวมฮอร์โมนชนิดรวมแล้วก็ให้สื่อสารในแง่ของการที่ เลือกการใช้วิธีการยาคุมกำเนิดให้เหมาะสมของแต่ละบุคคลนะคะประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยนะคะกับคนที่น้องๆที่เดินเข้ามาปรึกษาในร้านยาค่ะ
ครับถามทางกรมอนามัยหน่อยครับว่าในเรื่องของการคุมกำเนิดโลกเนี่ยฮะวันนี้มีความสำคัญยังไงโดยเฉพาะสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้บ้าง
ครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าหลายท่านคงได้รับทราบข้อมูลว่าเด็กเกิดใหม่ในบ้านเราเนี่ยน้อยน้อยลงเยอะนะครับ แล้วก็หลายฝ่ายก็ให้ความสำคัญกับเรื่องส่งเสริมการมีบุตรในบ้านเรา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มที่ยังไม่พร้อม เช่นในกลุ่มวัยรุ่น หรือว่ากลุ่มที่ยังไม่มีความพร้อมเนี่ยในเรื่องการคุมกำเนิดก็ยังมีความสำคัญอยู่ การจัดงานในวันนี้เนี่ยก็จะช่วยเน้นย้ำความสำคัญในประเด็นนี้ว่าในเรื่องของการมีครอบครัวและการมีบุตรเนี่ยเป็นเรื่องของการตัดสินใจเป็นหลักว่าถึงเวลาที่พร้อมก็มีลูก ถึงเวลาที่ยังไม่พร้อมเนี่ยจะต้องคุมกำเนิด บ้านเราเด็กใหม่เด็กเกิดใหม่น้อย แต่ว่าเราคงไม่อยากให้เด็กที่เกิดใหม่ในบ้านเราเนี่ยเกิดจากความไม่พร้อมเป็นส่วนใหญ่นะครับ จริงๆในส่วนของกรมอนามัยเองนะครับเราได้มีการดำเนินงานตัวเรียกว่าคลินิกบริการสุขภาพที่เป็นมิตรสำหรับวัยรุ่นนะครับในโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง ซึ่งในคลินิกนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมบริการเกี่ยวกับวัยรุ่นทุกอย่างนะครับไม่ได้เฉพาะแค่เรื่องของ การมีเพศสัมพันธ์การตรวจการตั้งครรภ์การคุมกำเนิดอย่างเดียวมันก็จะมีทั้งปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเรื่องสิวอะไรต่างๆซึ่งในคลินิกนี้เนี่ยเราก็จะมีการทำงานร่วมกับเยาวชนในพื้นที่นะครับทั้งในส่วนของสภาเด็กและเยาวชนแล้วก็ตัวแทนจากน้องๆที่อยู่โรงเรียนในพื้นที่ก็จะมีกลุ่มผู้นำที่เข้ามารับเทรนการฝึกอบรมความรู้อะไรต่างๆที่จะสามารถไป แนะนำเบื้องต้นกับเพื่อนๆได้แต่ถ้าเกิดเจอปัญหาที่ซับซ้อนเขาก็สามารถตัดสินใจว่าเอ๊ะอันนี้ยากเกินและต้องส่งมาปรึกษาคุณพยาบาลที่คลินิกหรือว่าปรึกษาแพทย์ต่อไปอันนี้ก็เป็นในส่วนของโครงการที่ดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็อยากจะขอเสริมประเด็นเรื่องของ การคุมกำเนิดในสิทธิประโยชน์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ขยาย สิทธิประโยชน์ด้านการคุมกำเนิด เป็นสำหรับหญิงไทยทุกกลุ่มอายุนะครับคือเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยเราให้เฉพาะในวัยรุ่นเป็นหลักแต่ปี หกหก เป็นต้นมาเนี่ยเราขยายกลุ่มอายุเป็นทุกกลุ่มอายุที่เป็นคนไทยแล้วก็การคุมกำเนิดทุกวิธีเดิมเราให้เฉพาะห่วงกับยาฝังนะครับใน หกหก เป็นต้นมาเนี่ยให้ทุกวิธีห่วงยาฝังยาคุมกำเนิดยาฉีดได้หมดสามารถทุกคนสามารถไปรับบริการได้ที่สถานพยาบาลของรัฐทุกแห่ง แล้วก็สถานพยาบาลของเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับของเอกชนนี่ไม่ทุกแห่งนะครับของเอกชนนี้ต้องเช็คก่อนว่าเข้าร่วมหลักประกันสุขภาพหรือเปล่าแล้วก็จะมีเครือข่ายร้านขายยาด้วยเป็นบางแห่งที่เข้าร่วมกับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติน้องๆก็สามารถไปรับถุงยางอนามัยรับยาเม็ดคุมกำเนิดได้ในสถานพยาบาลและก็ร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการครับ